ตัวเองเนี่ยก็มีสมณศักดิ์ได้รับพระราชทานมาจากพระมหากษัตริย์ แต่ไม่สำเหนียก พูดจาไม่รู้เรื่องไม่มีการค้นคว้าอ่านหนังสือน้อยฮะ มัวแต่พูดพูดพูด ไม่ศึกษาหาความรู้แล้วก็พูดไปผิดๆและสิ่งที่พูดไปผิดๆนั้นมันเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ฉะนั้นนะคุณอยู่ไม่ได้หรอกพยอม
ใช่
คุณอยู่ไม่ได้จริงๆคุณเป็นพระไม่ได้ นะฮะ
พวกเราชาว Top News มั่นใจนะครับว่าสินค้าที่เราคัดสรรมาเหมาะสำหรับทุกๆท่าน ฉะนั้นถ้าซื้อสินค้าจากเราไปแล้ว มั่นใจได้เลยครับว่าท่านได้ของดีมีคุณภาพแน่นอนครับ ซื้อสินค้าจากเราไปแล้ว นอกจากท่านจะได้ของที่ดีมีคุณภาพ ยังจะเป็นการสนับสนุน Top News ให้สามารถนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปครับ
ทางศปปส.แล้วก็สชอ.นะครับยังคงเดินหน้าเอาผิดกับพระพยอมอยู่นะครับเมื่อวานนี้ทางคุณอานนท์กลิ่นแก้วจากศปปส.นะครับแล้วก็มีคุณนพดลพรหมภาสิทธิ์หรือว่ารอยตุจากสชอ.
พระมหากษัตริย์หนึ่ง
ไปยื่นหนังสือถึงพระเดชพระคุณพระราชนันทมุนีเจ้าอาวาส
ก็คือเรื่องที่พระพยอมบอกว่า พระมหากษัตริย์เนี่ย
เจ้าคณะจังหวัด
ไม่ได้เสียภาษี
นนทบุรีที่วัดบัวขวัญนะครับ
นี่เป็นการบิดเบือนที่
ให้พิจารณาความประพฤติของพระพยอม
แย่ที่สุดนะครับเพราะว่า
ที่แสดงออกทางด้านการเมือง
มันจะทำให้สังคมมันแตกแยกทุกวันนี้สังคม
ประพฤติผิดพระวินัย
มีมากเกินไป
กล่าวมุสาวาทา
อะไรอย่างนี้ทำนองเนี้ย
กระทบกระทั่งสถาบัน
หรือว่า
นี่นะฮะเพื่อเอาผิดใน4ข้อหา
ได้อภิสิทธิ์ไป
ทางธรรมกับพระพยอมนะครับหนึ่งก็คือ
จนเหมือนจะไม่ใช่
การแสดงออกทางการเมือง
มนุษย์ธรรมดา เหมือนเทวดา
ความเหมาะสมกับ
คุณไปดูนู่นนะ
สมณสารูปหรือไม่
จะวังแวร์ไซป่ะ
2 การ
เคยไปไหม
ทุศีลมุสาวาทากระทบสถาบันเป็นโลกวัชชะ
คุณดูนี่มีที่อยู่ของ มนุษย์หรือเทวดาคิดว่านะ
นะฮะหรือไม่ 3เป็นการขัดต่อมติ
ทอน
และกฎของมหาเถรสมาคมหรือไม่ และ4 เป็นการขัดต่อพระธรรมวินัยหรือไม่แต่ปรากฏว่า
ลงสัก เหมือนว่า ภาษีพระราชาได้ไหม
ไม่ได้ยื่นหนังสือ นะฮะ คุณอานนท์ก็เลยบอกว่าคืออย่างนี้
เพราะได้เยอะนี่
ตัวคุณอานนท์กับทีมงานเนี่ยนัดประสานไว้เรียบร้อยแล้ว
ประชาชน
พระมหากษัตริย์หนึ่ง
นะฮะ ยืนยันว่าการมาในวันนี้ไม่ได้ต้องการคุกคามใครนะครับ
ก็คือเรื่องที่ พระพยอมบอกว่า
ได้มีการนัดแนะกับทางเลขาของเจ้าคณะจังหวัดเรียบร้อยแต่พอมาถึง
พระมหากษัตริย์เนี่ย ไม่ได้เสียภาษี
ไม่ยอมรับหนังสือของพวกของกลุ่มของคุณอานนท์นะฮะ
นี่เป็นการบิดเบือนที่ แย่ที่สุดเพราะว่า
ขอยืนยันว่า
มันจะทำให้สังคมมันแตกแยกทุกวันนี้สังคมแตกแยกสังคมเชื่อ
เมื่อสักครู่ตอนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะฮะเจ้าคณะจังหวัดอยู่ที่วัด
ว่า พระมหากษัตริย์ของเราไม่ได้เสียภาษี
แต่พอทีมงานแจ้งความประสงค์ว่าจะเรื่อง
ซึ่ง
สถาบันพระมหากษัตริย์
ทุกปีพระองค์มี
ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าคณะ
การเสียภาษีนะครับ
เดินหลบออกไปหรืออาจจะเห็นว่า
1,000 ล้าน ต่อปีนะครับ
เรื่องนี้ไม่มีความสำคัญซึ่งผมก็ไม่ทราบได้ว่าเขาคิดเห็นยังไง
แล้วก็ เรื่องที่สอง ถามว่า
นะครับ นี่นะฮะแต่ว่าที่สำคัญนั้นเหมือนกับว่าจะขอหลบไปก่อนนะครับ
เทวดา นะ ครับ ว่าเป็นเทวดาหรือวันนี้ผมจะเน้นเรื่องที่ว่าพระพยอมเนี่ยบิดเบือนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับพระมหากษัตริย์หนึ่งก็คือเรื่องที่พระพยอมบอกว่า พระมหากษัตริย์เนี่ย ไม่ได้เสียภาษี นี่เป็นการบิดเบือน ที่แย่ที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สังคมมันแตกแยกทุกวันนี้สังคมแตกแยกสังคมเชื่อไปแล้วว่าพระมหากษัตริย์ของเราไม่ได้เสียภาษีซึ่ง ทุกปีพระองค์มีการเสียภาษีนะครับ 3,000 กว่าล้านต่อปีนะครับแล้วก็เรื่องที่สองก็คือพระพยอมถามว่า เทวดาเหรอ นะที่พูดถึงไม่ได้ นะครับ ว่าเป็นเทวดาหรือไปดูไอ้ราชวังเวร์ซายราชวังอะไรนะ เวร์ซายไหมนะครับ แล้วก็ เรื่องปฏิรูป นะครับเรื่องปฏิรูปเนี่ย เขาบอกว่าทำไมปฏิรูปไม่ได้ ทำไมจะแก้ไขไม่ได้เขาไม่ได้ยกเลิก พระพยอมใครเอาไม้มาจ่อปากก็พูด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 นะครับท่านได้ฟังมั่งหรือไม่ว่า ศาลรัฐธรรมนูญตีความมาแล้วการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์คือการล้มล้างการปกครอง
นี่คุณอานนท์ยังบอกนะครับว่า
วันนี้ผมจะเน้นเรื่องที่ว่าพระพยอมเนี่ยบิดเบือนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
ตามมติ
นะครับ
ของคณะสงฆ์ปี 2538
คือเรื่องที่พระพยอม
อืม
นะฮะ
บอกว่า
เขาระบุไว้ชัดเจนว่าห้ามพระภิกษุ
พระมหากษัตริย์ ไม่ได้เสียภาษี
ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
นี่เป็นการบิดเบือนที่
แต่วันนี้พระพยอมมายุ่งเรื่องสถาบัน
แย่ที่สุดนะครับเพราะว่า
นะฮะ ซึ่งสปส.
มันจะทำให้สังคมมันแตกแยกทุกวันนี้สังคมแตกแยกสังคมเชื่อไปแล้วว่า
ดูแลอยู่ ส่วนตัวมองว่าพระพยอมเป็นพระนักเทศน์มีคนติดตามเยอะสิ่งที่พูด
พระมหากษัตริย์ของเราไม่ได้เสียภาษี
อาจสร้างความแตกแยก
ทุก
ในสังคมให้เพิ่มมากขึ้น
อืม
นะฮะในขณะที่พี่ร้อยตุ๊นะครับพี่นพดล ก็พูดถึงการร้องไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาที่ผ่านมาบอกว่าก็ให้โอกาสพระพยอมออกมาชี้แจงแต่เงียบ
ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง กฎของมหาเถรสมาคม
ฉะนั้นจึงต้องแจ้งผ่านสื่อว่าจะดำเนินการเรื่องที่พระพยอม
เราก็พยายามที่จะบอกสังคม
หมิ่นสถาบันนะครับ
อ้อมๆว่าพระไปยื่นสำนักพุทธเนี่ยเรามุ่งในประเด็นที่ พระพยอมมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองซึ่งผิดกฎของมหาเถรสมาคมนะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะบอกสังคมอ้อมๆว่าพระพยอมเนี่ยกำลังล่วงละเมิดจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแต่ว่าไม่มีสื่อ ไปเล่นในประเด็นนี้ไปถามพระพยอมนะฮะพยายามไปโยงเรื่องการเมือง เรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ พอจะเข้าใจได้ว่าเอาผิดยาก แต่ตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะมาเล่นในประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วฮะคือเราให้โอกาสพระพยอมในการที่จะออกมาพูด ว่าพระพยอมเนี่ย คิดผิดคิดใหม่ได้นะแต่พระพยอมก็เงียบไม่พูดเรื่องสถาบันอีกเลย ทั้งที่พระพยอมเนี่ยพลาดไปแล้วในเรื่องนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยอยากจะบอกผ่านสื่อว่า เราจะจัดการเรื่องที่พระพยอมหมิ่นสถาบันนะครับไปยื่นสำนักพุทธเนี่ยเรามุ่งในประเด็น
อืม อันนี้พี่ลอยตู้บอกนะฮะ
นะใช่พี่ลอยตุ๊
ที่ พระ
คือตอนนี้พระพยอมเขาเงียบ คุณลอยตู้ฮะคุณอานนท์ฮะเขาเงียบเพราะเขาเงียบมาตั้งแต่ ข่าวนี้ดัง
ครับ
นะครับที่สังคมช่วยกันตีแผ่ ว่าพระคนนี้ไม่เหมาะสมจะเป็นพระเพราะพูดเรื่องการเมืองหลายครั้งนะครับแล้วล่าสุดนั้นไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็มีหลวงพี่น้ำฝนออกมาบอกว่าความจริงเนี่ยตามกฎของพระกฎมหาเถระนะกฎของพระสงฆ์แล้วเนี่ยนะฮะ เขาไม่ให้พระพูดเรื่องการเมือง
อืม
นะฮะจะบอกว่า คุณลอยทุจะบอกว่าพระพยอมพูดเรื่องการเมืองมันเอาผิด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทุกยุคทุกสมัยเนี่ยก็ท่านเป็น
ยากเอาผิดไม่ได้ฮะ
องค์
พูดเรื่องการเมืองก็ไม่ได้
อืม
พระสงฆ์
อืมอืม
พูดเรื่องการเมืองก็เอาผิดได้
ในการที่จะ
อ่า
นะเพราะมันไม่เหมาะสม
ส่งเสริม
ครับ
พระพุทธศาสนาต่าง
นะครับ ทางด้านของพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝนคนนี้นอกจากจะบอกว่า
ๆก็เป็น
พูดเรื่องการเมืองไม่ได้แล้ว
ที่
นะพระพยอมยังเข้าข่ายอาจจะมีความผิดตามมาตรา112ด้วย
เช่นกัน
นะครับและพอข่าวนี้ดัง
อย่างเมื่อ
พระพยอมก็บอกว่าก็ยอมรับ
พระชนมพรรษาเนี่ย
ว่าพระไม่ควรจะพูดเรื่องการเมือง
องค์ก็พระราชทานสมณศักดิ์ให้แก่พระสงฆ์ทำคุณงามความดีใน
จากนี้ไปจะเงียบแล้วนะ แต่จากนี้ไปจะเงียบแล้วมันไม่ได้เพราะเคยพูดไปแล้ว
พระพุทธศาสนาสืบต่อไป
อ
เหืมือนคนทำความผิดนะ
ม
สิ่งนี้
ท่านผู้ชมฮะ
พระสงฆ์เนี่ย
อืม
เหมือนคนเคยไปลักทรัพย์คนเคยไปทุจริตเงิน
มีมหากรุณาธิคุณ เวลาเนี่ย
นะแล้วพอถูกจับได้
จะ
โอเคจากนี้ไปไม่ขโมยละ จากนี้ไปไม่โกงเงินละพอละมันไม่ได้มันทำไปแล้วไง
แต่ทำไปแล้ว อ่า
คุณทำไปแล้วคุณพูดไปแล้วใช่ไหมคุณพูดให้ร้ายสถาบันไปแล้วในข้อมูลที่มันไม่เป็นจริงฉะนั้นเนี่ยคุณคนนี้แหละทำผิดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงหลวงพี่น้ำฝนนะฮะ
คือก็อย่างที่บอกครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าคณะ พระผู้ปกครองนะครับเอาตั้งแต่ ในจังหวัดนั้นก็หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดก็ต้องเป็นประธาน อาตมาภาพในฐานะที่เคยโดน เรื่องร้องเรียนมาหลายเรื่อง ก็ต้องมีการตรวจสอบก็ตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลแล้วก็จนถึงเจ้าอาวาสเป็นสุดท้ายถ้าเจ้าอาวาสนั้นโดนร้องเรียนมาอาตมาเนี่ยพูดในฐานะ โดนร้องเรียนมาก่อนเพราะนั้นก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อจะสอบ ก็มีใครมีเจ้าคณะจังหวัด อาจจะมอบหมายให้เจ้าคณะอำเภอหรือเจ้าคณะตำบล สำนักพุทธ มาร่วมในการที่จะประชุมและก็ในการตรวจสอบ นี่คือหลักในการที่จะ ดำเนินการสืบต่อไปนั่นเอง
นี่ครับหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าเรื่องนี้ไม่ควรปล่อยผ่านอยากให้คณะสงฆ์ฝ่ายปกครองของพระพยอมออกมาแสดงความรับผิดชอบดำเนินการไปตามข้อปฏิบัติตามระเบียบของมหาเถรสมาคมนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งหลวงพี่น้ำฝนบอกว่า พระพยอมเนี่ยมีสมณศักดิ์เป็นพระราชธรรมนิเทศเป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายมหานิกาย ทุกวันนี้ดำรงตำแหน่ง ทางพระสังฆาธิการเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีซึ่งสมณศักดิ์ที่ได้มานั้นก็ได้รับพระราชทานมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่หรือไม่ดังนั้นระบบสมณศักดิ์มีอยู่ในทุกประเทศที่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติและการที่พระมหากษัตริย์หรือรัฐบาลถวายสมณศักดิ์แก่พระสงฆ์ก็เพื่อสนับสนุนและยกย่องพระรูปนั้นๆในการประกอบศาสนกิจ ส่วนความหมายของสมณศักดิ์ในปัจจุบันหมายถึงฐานันดรหรือยศของพระสงฆ์ซึ่งเป็นตำแหน่งในด้านเกียรติยศซึ่งพระมหากษัตริย์ ได้พระราชทานให้นะครับพร้อมราชทินนาม ตัวเองเนี่ยก็มีสมณศักดิ์ได้รับพระราชทานมาจากพระมหากษัตริย์ แต่ไม่สำเหนียก พูดจาไม่รู้เรื่องไม่มีการค้นคว้าอ่านหนังสือน้อยฮะ มัวแต่พูดพูดพูด ไม่ศึกษาหาความรู้แล้วก็พูดไปผิดๆและสิ่งที่พูดไปผิดๆนั้นมันเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ฉะนั้นนะคุณอยู่ไม่ได้หรอกพยอม คุณอยู่ไม่ได้จริงๆคุณเป็นพระไม่ได้ นะฮะ แล้วดีไม่ดีอย่างที่หลวงพี่น้ำฝนบอกคุณจะถูกแจ้งข้อหาผิดมาตรา 112 ด้วย นะฮะให้ร้ายสถาบันให้คนเข้าใจผิดในสถาบันนะฮะ นี่
หนักเลย
หนักเลย
หนักเลยนะฮะ